อ่า อ๋อมีปุ่มกดด้วยมีปุ่มกด เอ้ย
คันที่เจ็ดนะครับคันที่เจ็ด
อ่า ฮะ
ใช่แล้วก็
อ้าวเราอ่ะ เดี๋ยวนะ นั่งตรงไหนนะ นั่งตรงไหนบ้างนะ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
จากสถานีนครปฐมนี้เราไม่ได้จอดที่สถานีเก่านะครับเราจะเลื่อนไปจอดที่สถานีใหม่นะครับ
นู่นไง ฮะ ตอนนี้ไงไปรับไปรับ
ก็ก็ตื่นแล้วก็ตื่นตื่นไปเลย
เออ
จะนอนทำไม อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไปหาอะไรกินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ ใช่ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่ ไปนี่ไงนครผมนครผมเดี๋ยวลงไปซื้อ อะไรนะ
ปากท่อ
อ๋อเหรอ
ดีอร่อย ปล่อยเด็กใต้อะไรยังไม่เคยขึ้นรถไฟอยู่
ไม่
ไปพักลาดลีนะ
ไม่ราดรี
แดงแดงเส้นเล็กแดง
อร่อยเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
เออ น่าจะใช่มั้ง
เหมือนกันแหละ มันไม่ผ่านมันผ่านปากท่อด้วยเหรอตรงเนี้ย
บ้านบ้านใช่
อะไร ดูดูดูแม่น้ำไม่แม่น้ำบางปะกงไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้สะพานข้ามประจำ
สบายดีไหม เหนื่อยไหม
ง่วงนอนตอนเนี้ย
พี่ก็ตีสาม
ทำอะไร
ดูซีรีส์สาหร่ายค่ะหมูแผ่นค่ะ ซื้อไว้ทานเล่นได้ค่ะหมูแผ่นนครปฐมจ้ะ
อ๋อยังครับยัง
สาหร่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแบบสงบใจไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเออข้างหน้ายังยังต้องบวกกันอีกหลาย
หนทางอีกยาวไกล
ใช่
ฝากดูแลแฟนด้วยนะ
อ๋อครับ
ตอนนี้คิวพี่คิวพี่ต้นเพราะว่า ใช่พี่บ๊อบไม่อยู่
ทำอะไรนะ
งั้นต้องไปคิวหมวย
<laughs>
ยอมหมูแผ่นค่ะ ไปเดินเล่นดีกว่า
เหมาเหมาของไปเลย
พอพอกลับมาก็ไม่รู้อะไรมาไม่
หรือว่าตรงกลางนะครับก็จะไม่มี เดี๋ยวสักครู่นะครับขบวนรถของเราจะไปหยุดพักกันที่สถานีนครปฐมนะครับเราจะมีเวลาให้พวกท่านประมาณ
ชานชรานี่แบบเป๊ะ อ่า
เอ๊ะ
มาแบบนี้ โอเค เก้าศูนย์เก้าและ เก้าหนึ่งหนึ่ง ปลายทางจากสถานีนครปฐมสำหรับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง ในวันนี้ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
กดแล้วนี่ไง
ฮะ
กดแล้ว <laughs> เอาไปโอ้น้ำ ใส่ชุดเหมือนสาวญี่ปุ่นเลยอ่ะ
สนประดิภัทร์ในวันนี้
พอดีเลยเหรอ
ได้
อ๋อคือลงมาเป็นเป็นโอ้ อืมดีจัง ไปถ่ายรูปถ่ายรูป
แม่เมือง เหรอ
อ๋อนี่ลงมาปุ๊บเจอปุ๊บโอ้ยนี่คือแบบไม่ชอบตา
ไอ้ข้าวหลามที่นี่หนูว่าไม่ค่อยอร่อยเฮ้ยพี่หนูเคยซื้อได้สามที่อ่ะ
กินถั่วอย่างเดียวถ้าอยู่บนรถเนี่ย ใช่
ถั่วต้มมันต้ม
โหลืมอืม
อ๋อ
ถั่วต้มหัวมันเออ
ไม่อันนั้นเก็บไว้ได้มาเดี๋ยวมาซื้อนี่ก็ได้
อ๋อโอเคโอเคอ่า
อืมอันนั้นไปนั่งทานทะเลได้
เออเนี่ยหัวต้มหัวมันเออ ผมก็ดีเนาะพอลงรถปุ๊บนี่พระนครปฐมเลย
พระปฐมเจดีย์
เออพระปฐมเจดีย์
ร้อยสามร้อยนะก็บวกเข้าตัวนะ
เห็นนะ ครับ
ป้าของมาน้อยเนี่ยป้าเอาไปไม่ได้ค่ารถมันแพง
อืม ครับ
ซื้อไม่เยอะนะถ้าไปน้อยๆแล้วไม่ เขาจะบวกกันเยอะ
อืม
ใส่มาในถุง
ใช่
แม่ดู
อ๋อ นี่ไงคันของเราเราจำได้ไหมว่า เลขที่เท่าไหร่
จำได้
อ่าโอเคนี่ไงเดี๋ยวเขาเปิดเขากดเขากด นี่ ไปไปยัง ไม่ อ๋อนี่ก็แจกไก่อ๋อนี่คือเขามีไก่กินไง เอาอีกไหมเอาอีกไหม อิ่มแล้วเหรออ๋อโอเค คนผอมก็เงี้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอิ่มแล้วเนาะ
เราก็อิ่มแล้วทำไมเรากินไม่เลิกอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิข้าวเหนียวสองห่อเข้าไปแล้วนะ เพลาๆมั่งออกกำลังกายก็ไม่ก็จะออกตัวนะ เร็วๆ ไปไปไกลพวกเหรอเอ็นมามาหลังรถ
ไปไหว้พระ
อ๋อ
อ้าวทำไมไม่เอามาให้หนูครึ่งนึงอ่ะ ทำไมให้หนูกินเท่านั้นอ่ะ
เขาจะได้รู้ว่าเราไม่ได้ทิ้งเขาอะ แกแกมาเหรอ
แล้ว
ไม่ว่าแกมาวันนี้เหรอ
ไปมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อเหรอ
นะครับจะได้มีสติระเบิดภาพออกไปนะครับ
ชวนกันนะลูกอันประเสริฐมาดูหน้าเลี้ยงข้าวแล้วก็กลับ
จากนั้นนะครับสักครู่ก็จะไปจอดที่รับคนที่เพชรบุรีนะครับ
ฮะ ทำไรนะ ซันครีมเหรอ
นี่ไงที่เราไปซื้อ
อืม โอ้โห นี่คือแบบก้าวขึ้นชันชราเลยเลย โอ้สนสนปฏิพอส ฮะของกลอเรียเหรอโอ้โห
ทำไมทำไมไม่เอามาแล้วมา
ไม่มีร่มมาโยน umbrella โย umbrella ลืม
แต่ไอแฮปเสื้อปูอ่ะ ครูเอาน้ำมาไว้ที่หนูไหม
เออมา
อะไรมาไว้ที่หนูไหม
มามานี่เลยอาจารย์นี่อาศัยนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้แค่นี้แหละ
อ่าอ่าโอเคไป
เดี๋ยวกลางร่มเดี๋ยวกลางร่ม
ไป
ไงกลางโลก
อ่าไป
โอ้
เออ เราต้องโดนแดดนี่อาจารย์ก็มีร่มอยู่ โอ้โหนี่คือทรงนักท่องเที่ยวได้เลยอ่ะแบบทรงดีมาก
นี่ผมไม่เคยได้เหยียบเลย
โอ้ ต้องไปถ่ายนู่นด้วยใช่ไหม หรือถ่ายจากตรงนี้
ที่จริงถ่ายขากลับก็ได้
ถ่ายขากลับก็ได้หนูว่าตอนนี้ร้อน
โอ้โหแดดแดดแดดไม่สวยไง มันต้องแดดแบบเปรี้ยงๆ ทางนู้นน่ะเขาเดินใช่นั่นในทะเลไปเร็วไปเร็วทะเล ทะเลทะเล
ทำเป็นเด็กชัดได้ทะเล
อ้าวไม่เคยเห็นไง
เด็กชัดเห็นแล้วเห็นอีกมันก็เป็น
ไปยังไงอ่ะ อ๋อ
เดินระวังนะครับสะดุดรางรถไฟล้มนะครับ ต้องผจญภัยคนละนิดหน่อยๆนะผจญภัย
อืม
ลมเย็นดีนะ
ใช่ใช่ลมดี อ้าวไม่ไม่ดูแลจานเลยเอามาพี่ถือให้นี่น้องไปช่วยยืนข้างๆด้านไป มานี่มาไป เอ้า คนอื่นก็คนอื่นสิ เราดูแลหน่อยไหม แล้วน้องไปเดินกับอาจารย์พี่ถือเป่าให้ ทำอะไรถ่ายรูปเหรอ ถ่ายไหมไอรออ่ะไป จะถ่ายไหม
เอา
อ๋อไม่ได้อ่ะอ๋อไปไป
กินเรากินเราเราเลยไม่ได้อยากได้
ฮะ อ๋อ <laughs> โอ้อ๋อเดี๋ยวเขาต้องเอารถอ่ะ
เพิ่ม เลี้ยงกัน
ครับอ่ะ
ปุ๊บ
ได้ไหม
อะไรครับ
ครับ
ดีครับ
กลับไปก็ <coughs> นอนเก้าอี้สบายสบาย อ๋อเดี๋ยวเขาก็เอารถไปจอดที่อื่นนะ อาจารย์เคยมาไหมครับเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
เอาเหรอ
ครูไม่เคยนั่งรถไฟ
เอาไม่เคยเลยเหรอ
ก็อยากนั่งไง
เอาเหรอนี่ครั้งแรกเลยเหรออ๋อ
เกิดมาไม่เคยนั่งรถไฟเลย
อืม
เราจะนั่งรถไฟก็บอกไปรถยนต์
ครับ
ที่บ้านอ่ะ
ครับ
แล้วเสร็จ มันมีหลานบอกว่าขึ้นเครื่องไปเลยไหมไปใต้ไม่เอาจะไปรถยนต์รถไฟก็ไม่เอาเราอยากนั่งรถไฟทุกครั้ง
อืม เอออ๋อนี่คือครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ก็เลยบอกบอกกับน้องโอบอกว่า
อ๋อ
กูอยากนั่งรถไฟ
ครับ เออเล่นสวนสนนี่มันต้องมันต้อง มันต้องมารถไฟอ่ะสวนสนนี่ โอ้ทะเลทะเล
อันนี้ก็เป็นจุดอยู่ใต้
ฮะ
ถ้าสมมติว่าเราไปใต้ก็ใกล้แค่ไหน
โอ้โหยันออกมาเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่รถไฟอ่ะ มันต่อยาวไปออกมาเลย
แต่เราต้องไปต่อต่อรถไฟแล้ว
เออมันมันไม่ต้องนะรู้สึกว่ามันจะไอ้บัตเตอร์เวิร์ดเนี่ยมันวิ่งจาก กรุงเทพนี่เข้าทะลุเข้ามาเลไปเลย
ใช่ไหมเอออย่าง
แต่ว่าต้องก็ต้องทำไอ้นี่นะ
ก็จะบอกเลย
<laughs> คือไม่ใช่ว่าแบบพอมันทะลุแล้วเข้านะเขาก็ไม่ให้เข้านะ ใช่ก็ต้องมีเขาจะไปจอดที่ด่านรู้สึกว่านะแล้วเขาก็ทำทำไอ้ใบ
แล้วก็
ก็ต้องทำใบอะไรสักอย่าง
เอาไว้เอาไว้ทำจากไหนจะไปทำทำ
มาเลเลยนะ
ใช่ยาวตอนช่วงปิดเทอม
<laughs> โอ้โห โอ้
มาเลยมันใช้เวลากี่วัน
มา
ถ้าช่วงปีใหม่ถ้าช่วงปีใหม่นะมันก็จะไม่ร้อนไง
ครับ
เย็น
<coughs>
ถ้าเมษามันร้อนไง
โอ้โห
แล้วแล้วมันใกล้สงกรานต์
ร้อนจริงไงนั่นนะครับ มันน่าจะวิ่งไปสักแค่ประมาณวันหนึ่งแค่นั้นแหละเพราะเพราะไอ้บัตเตอร์เวิร์ดนะมันไม่หลบให้ใครเลย
อ่า
คือคนอื่นต้องหลบมันมันก็วิ่งยาวครับ
ลองลองจัดดูดิมีสักกี่คน
โอ้โห
แป๊บแป๊บเดี๋ยวครูเผื่อไปด้วย
อ๋อมันลำบากไอ้ตรงตรงต้องต้องทำพาสปอร์ตทำเออทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
อีสิพาสปอร์ตเออ แล้วครูไม่เคยทำพาสปอร์ตเพราะว่าครูไม่เคยออกนอกประเทศ
อืม ครับ
ครูเป็นคนรักแผ่นดิน
อืม ผมก็ทำทีหนึ่งแล้วก็เคยไปออกไปทีนึงแหละไปมาเลนั่นแหละ
เป็นคนรักชาติมากไม่เคยทำพาสปอร์ตเลยื
อ ม โอ้ยประเทศไทยเราน่าเที่ยวแล้ว
หกสิบห้าแล้วจะตายอยู่แล้ว
อืม
เกิด
อาจารย์ต้องต้องไปแล้วนะ
ต้องไปเลย
เออต้องไปแล้ว ไม่งั้นเสร็จเลย
ไม่งั้นคือพญายมบอกมึงทำอะไร มึงถ่ายอะไร แต่ถ้ามีผัวมันก็ไม่มี
เออ
แถมมึงยังไม่เคยออกนอกประเทศ
เออ แต่มาเลก็ก็ก็ได้นะก็ก็มันไปง่ายอะไม่ใช่เลยหรอก แต่สิงคโปร์ไหม อ่าสิงคโปร์ก็ได้เหมือนกันนะแต่มันนั่งเครื่องบินไหม
เออ เราไม่เอา
อ่า แต่มาเลเนี่ย
นี่แหละผู้ชาย
ครับ
ต้องคนชิวๆนะ
เออครับอาจารย์
ชิวๆอ่ะ
โมต้องต้องมีเวลา
เอออะไรเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยมีเวลาแล้ว
<laughs> อ่า
แต่ไม่มีก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วขาจะไม่เล่นแล้ว
อืม
ไม่ไปตอนนี้เดี๋ยวอด
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแต่แกไม่มีปัญญาไป
ใช่ใช่ต่อไปมันไม่ใช่แค่ขาอย่างเดียวแล้วเนี่ย
มันจะนอน
ใช่ไหมเออมันอย่างอื่นเพิ่มตามเข้ามา
ต้องใช้รถ
แรงเริงไม่มีอะไรเงี้ย
ต้องใช้รถเข็นช่วยเลยนะ
อ๋อ
เออก็ไปอ่ะ
ครับ ทีเนี้ยพอมันไม่มีลูกแล้วมันใครเข็นให้อีก ถูกไหม
เออคงนอนติดเตียง
เออติดเตียงอะไรในนี้เรียบร้อย
เออว่าพวกเราจะไปนอนให้แก่นะ
อืม
หลายคนเนี่ยแก่แล้วไปเที่ยว
ครับ อืม
อ๋อ
โหไม่ทันเนาะ
ไม่ทานอยู่แล้ว แม่ไงเวลาไปแต่สมัยสาวๆแม่เที่ยวบ่อยเพราะว่าเตี่ยทำทัวร์
อ้าว ครับ อ๋อ ครับ
เออแม่จะเที่ยวบ่อย
ไหนทีมเราเนี่ยหาลูกทีม นี่นี่ลูกทีมอยู่ทางนี้
อ่า
อ๋อเนี่ย เนี่ยต้องนั่ง
เขาจะนอนเล่นสักเท่าไหร่
อ่าโอ้โหถึงสี่โมงเย็นนะ
อ๋อ
นั่งกัน
หลับดีว่าไม่ได้ชุดอะไรมา
ใช่ใช่ ลมพัดดีเลย แต่จะเดินเดินริมทะเลก็ต้องนู่นแหละสักบ่ายบ่ายสามนะใช่ไหม
อ่า
ใกล้ๆจะกลับพอดี
ได้ อันนี้เป็นแขกของใครอ่ะแขกของแขกของมวยหรือแขกของ
ฮะ ผมผม
อ๋อทำทัวร์เหมือนกันใช่ไหม
ไม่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 ใช่
เราไปรู้จักได้ไง
เอ่อผมไปฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ แล้วก็ได้รู้จักกันในกลุ่มกลุ่มของการฝึกภาษาอังกฤษแล้วกัน
อ่า
ครับ เสร็จแล้วก็ก็ชวนชวนก็มาเขาก็
อ่า
ไป
สองข้าง
ครับพาไป
กูอยากรู้ว่า
พามา
มัน
โอ้โอ้ พาไป โอ้สบายเลยเนี่ยอุ้ยนั่งหลับสบาย
โอ้ยหลับแล้ว ได้ได้ได้
อ่าได้แล้วไปจ้ะ ตรงนี้อ่ะ โดนโดนแดดไหมโดนแดดไหม
ได้ได้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาทิตย์ไปในนี้ตรงนี้จะล่มตลอด
อ๋อจะร่ม
แต่พระอาทิตย์ไปห้าโมงเรากลับแล้วนะ
อ๋อ นึกว่า <laughs> นึกว่าจะบนโน้น ฮะ
พี่แถมตัวได้ไหมไว้วางกระเป๋ากัน
อันนี้เอาเอาเอาโต๊ะเหรอครับ
ได้ค่ะโต๊ะก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้วางกระเป๋าวาง ใส่แล้วครูใส่ไปแล้ว
ไม่เอา
ใส่แล้วใส่แล้ว
ฮะ
ครูนั่งครูนั่ง
ไหนอาจารย์นั่งไหน นั่งเลยอาจารย์
อาจารย์เลือกนั่งเลย
นั่งแดดๆนะอาจารย์อุ่น
Six อ๋อ yellow I I I have like two tickets two two buy
ทูคาร์
two เอ่อ from from
สองซิก ค่ะสองซิก
from from six
อ่า yes
ชัวร์
เหรอเหรอ
จริงๆหนูก็ได้หนูบอกว่ามันซ้ำกันได้ที่หนู
อะไรนะยังไงนะ
เหรอ yes yes
หนูว่ามันได้
ลงยังไงนะ
มีหกสองอันน่ะ
เลขซ้ำ ลงได้ แต่คนละสีก็ลงได้ แต่ว่าเลขหกสองอัน
เออแต่
อ๋
ได้
ว่า
ออ๋อลงกี่ตัวอ๋อลงกี่ตัวก็ได้ใช่ไหม
อ่าได้ได้ได้อ๋ออย่างอย่างนี้ได้
อ๋อ
คนละสีก็ได้คนละสีก็ได้เพราะหนูจำได้อยู่
เอาไป
ค่ะ
กี่
เป็นไงดีไหม อ๋อดี
あのถ่ายถ่ายรูป
ใคร
สิบคนถ่ายรูปไหม
อ๋อถ่ายกับปึงกรุ๊ปอ่ะ ได้นะตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ
ไม่ไม่
อ่ะถ่ายถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่
ต้องไปป้ายปะ
ต้องถ่ายป้ายนะ
ถ่ายป้าย
เออได้
ทันไหมอ่ะ
เอาไปลงไอจีอ่ะ เออไม่แล้วได้ถ่ายรูปแล้วไหมอ่ะที่ทะเลอ่ะได้ถ่ายรูปไหม
ถ่ายแบบ
ถ่ายนู่นนะที่ป้ายอ่ะ ตรงตรงป้ายไหม ป้าย I mean I mean ป้ายอ่ะ like this อ่ะ ถ่าย ตรงนู้นน่ะ ป้าย ถ่ายตรงป้ายป้าย ป้ายสวนสน วัดเออ
อ๋อ อ๋อ
ดีไหม อ่าโอเค มัน มันสวยดีนะแต่มันร้อนเนี่ย อืม เนาะ